โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับอุ้ยตื่นเต้นมากอ่ะเพราะว่าไม่ได้เคยโดยใช้ภาษาไทยใช่ไหมครับมันเป็นรู้สึกแปลกๆนะ
ปกติพูดแต่ภาษาญี่ปุ่นนะครับเรียนกันทุกอาทิตย์
ใช่ ใช่ใช่ใช่รู้สึกเอ่อไม่เหมือนเดิมนะ
<laughs>
<laughs> โอเคยังไงก็วันนี้ขอบคุณที่มาเข้าร่วมนะครับก็อ่า YouTube นี้นะครับก็อันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับก็ออกรายการ YouTube อันเนี้ย
ใช่ใช่ครับครั้งแรกครับ
ครับเพราะว่าผมนึกออกตอนนั้นอ่ะผมส่งข้อความใช่ไหมครับ มันเป็นเรียงเรียงกับผมครบหนึ่งปีผมจะส่งข้อความใช่ไหมครับ ผมจำได้ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่จำจำได้
<laughs> ใช่ตอนตอนนั้นตอนนั้นน่าจะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้อ่าออก YouTube อ่ะแต่ว่าผมแนะนำอ่าร่วมทาซันนะครับ
จำได้ครับจำได้
<laughs> แต่ว่า
ยังยังอยู่เลยครับของขวัญยังอยู่เลย
ใช่ต้องใส่ว่าอ่าอาจจะผู้ชมไม่มันจำไม่ได้นะครับก็ขอแนะนำตัวเองนิดนึงได้ไหมครับก็สั้นๆก็ได้ครับ
ก็ชื่อ ต้านะครับตอนนี้เรียนอยู่กับยูจิเซนเซ มาสองปีแล้วครับ
ครับครับ
ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่ เอ่อ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะอักษรศาสตร์ครับ
โอ้โหสุดยอดมากอ่ะพูดถึงจุฬานะมันเป็นที่ญี่ปุ่นอ่ะก็ดูเหมือนอ่าโทโทโตเกียวมหาวิทยาลัยโตเกียวนะ สุดยอดนะครับ
เหมือนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
<laughs> ใช่เหมือนกันนะครับผมโอเควันเนี้ยผมสงสัยว่าอ่าในคลิปเนี้ย มีคน อ่าเรียนภาษาญี่ปุ่นเยอะๆนะครับคนคนไทยที่เรียนภาษาญี่ปุ่นเยอะๆนะครับแล้วก็ผมจะทำเกี่ยวกับเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับพร้อมเรียนครับ
พร้อมพร้อมแล้วครับ
<laughs> โอเคครับ ก็เอ่อ ก็ผมอยากจะถามว่าเอ่อ ตอนแรกนะครับก็จริงๆแล้วตอนตอนนั้นอาจจะไม่มีมูลฐานพื้นฐานใช่ไหมครับของภาษาญี่ปุ่นนะครับก็
ใช่
เรียน เริ่มเรียนอย่างไงนะครับ
อืม ก็ ทีแรกก็คือเรียน เรียนที่โรงเรียนก่อนเลยครับก็คือ ที่ไทยมันจะมีเรียนเอกเลือกโรงเรียนผมที่ไทยมันจะมีเลือกเอกได้ตอนมปลายใช่ไหมครับก็เรียนภาษาญี่ปุ่นที่โรงเรียนแล้วก็ คือตอนนั้นตอนนั้นก็เรียนที่โรงเรียนเฉยแต่ว่ายังรู้สึกว่าตัวเองแบบยังไม่ไม่ค่อยโอเคแบบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่า แต่ว่ารู้สึกว่าแบบตัวเองพัฒนาจริงๆน่าจะเป็นช่วงที่ ไปญี่ปุ่นครับเพราะว่าผมเคยไปแลกเปลี่ยนตอนมห้า
อ๋อใช่ใช่ใช่
ก็ ใช่ก็
ตอนนั้นผมใช่ใช่ใช่ผมจำได้อยู่นะครับผมก็เอ่อไปเรียนที่ญี่ปุ่นจังหวัดที่ไหนครับก็จังหวัด
ไปชิซูโอกะครับ
อ๋อชิซูโอกะนะโอ้ย ดีเนาะคืออ่าพูดถึงชิซูโอกะเนอะอืมมันจะมีทั้งในเมืองแล้วก็ทางจังหวัดใช่ไหมครับก็ไปตรงไหนนะครับ
อ๋อไปต่างจังหวัดครับ
อ่าทางจังหวัดนะ
เมืองฮามามัตสึครับ มีแต่มีแต่ป่ามีแล้วก็เขาอะไม่มีอะไรเลย
อ๋อ <laughs> สิ่งที่อ่าสิ่งมีชื่อเสียงสิ่งที่มีชื่อเสียงก็คืออาจจะ ปลาปลาไหลหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับปลาไหลปลาไหล
<laughs> ปลาไหลนะ ใช่
แต่ก็ไม่ค่อยได้กินแล้วครับเพราะมันแพง
ใช่เนาะ ก็เอ่อ หลังจากไปเรียนที่ญี่ปุ่นเนาะก็มันเป็นภาพลักษณ์ของญี่ปุ่นนะครับก็เปลี่ยนไปมากมายนะครับ
หมายถึงแบบวิธีมองคนญี่ปุ่นเลยครับ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นวัฒนธรรมญี่ปุ่นแล้วก็มันเป็นนิสัยของญี่ปุ่นนะครับก็คนที่จะไป
อ๋อ
อ่าประเทศญี่ปุ่นเนาะก็น่าจะมีมันเป็นภาพลักษณ์ใช่ไหมครับ แต่ว่าหลังจากไปเรียนที่ที่นู่นก็เปลี่ยนไปเยอะๆไหมครับ
อ่า ก็ทีแรก <laughs> ทีแรกก่อนไปก็คิดว่าแบบคนญี่ปุ่น คนคนญี่ปุ่นแบบดังเรื่องมีระเบียบวินัยแบบทำตามคำสั่งอะไรอย่างนี้อยู่แล้วผมก็เลยคิดว่าเออคนญี่ปุ่นแบบ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าพอไปจริงๆแล้วก็แบบ มีคนที่ เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเยอะครับแบบพอไปประสบการณ์จริงๆก็
ครับ
ก็คิดว่าเออก็ตกใจนิดหน่อยแต่ก็รู้สึกว่ามันปกติปกติ แต่คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็มีวินัยจริงๆครับ
อ๋อ ครับ
แบบตรงเวลาไม่ได้คิด
ใช่ มันเป็นเข้มงวดเกินไปใช่ไหมครับ <laughs> ตอนแรกตอนแรก
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ผมก็เหมือนกันนะครับก็เอ่อสมัย ทำงานที่ประเทศไทยเนาะก็มันเป็นวิธีคิดเกี่ยวกับเอ่อเวลาก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับก็ตอนแรกผมตกใจมากมากนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ตั้งเวลา <laughs> ด้วย
อืม
รักษาเวลาด้วย
ถ้าถ้าเป็นคนไทยก็ถ้านัดนัดนัดสิบโมงก็อาจจะมาสัก สิบเอ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ยสิบเอ็ดโมงเที่ยง
ใช่ใช่ ใช่ ก็มีช่วงนะครับก็ถ้าสมมติว่านัดสิบโมงใช่ไหมครับก็เขาจะออกบ้างประมาณสิบโมงนะ
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> เมื่อไหร่ <laughs> แบบนี้เนาะใช่อันนี้คือมันเป็นความแตกแตกต่างกันระหว่างญี่ปุ่นกับไทยเนาะ
ใช่
อ่า แล้วก็เอ่อ หลังจากกลับมาที่ประเทศไทยเนาะก็ทาซาน ลวกมันเป็นอ่าคอร์ส private ของผมตัวตัวตัวใช่ไหมครับก็
ใช่ใช่ครับ
เอ่อ ฮาจูยังไงนะครับจริงๆแล้วตอนนั้นไม่ค่อยต่ำมากนะครับที่ตอนนี้ก็ยังยังไม่ต่ำนะครับเท่าไหร่นะครับ เพราะผมตกใจมากนะ
เออ เอาจริงๆน่าจะบังเอิญครับเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบตอนว่างๆชอบดูคลิป ภาษาญี่ปุ่นสอนภาษาญี่ปุ่นอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
แล้วตอนนั้นน่าจะไปบังเอิญเจอคลิปเซนเซก็เลยคลิกเข้าไปดูแล้วก็แบบ ก็เออคิดว่าเซนเซน่าจะแบบรับสอนก็เลยทักทักเซนเซไป
อ๋อขอบคุณมากครับโชคดี
แค่แค่นั้นเลย
ฟังดีนะครับจริงๆแล้วตอนนั้นอาจจะ หายากมากนะเพราะว่าตอนนี้มีผู้ที่ทำประมาณมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อยคนนะครับแต่ว่าตอนนั้นน่าจะมี เอ่อไม่ถึงห้าร้อยคนใช่ไหมครับ <laughs> น่าจะใช่นะ
ใช่ครับจำจำไม่ได้แล้วครับแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เกินพันแล้วเหรอครับตอนนั้นผมจำไม่ได้
จำไม่ได้ อะไรอครับ
ใช่
อืมก็เอ่อตอนนี้เรียนประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เอ่อผมจะอยากเอ่อถามตรงๆว่ามันเป็น คอร์สของผมนะมันเป็นสองระดับทัวร์ทัวทัวร์นะมันเป็นมีอาจจะมีทั้งข้อเสียข้อดีใช่ไหมครับก็ <laughs> มีอะไรบ้าง
อืม
<laughs> มันเป็นพูดตรงๆก็ได้นะครับ
ข้อเสียข้อดีเหรอครับ
<laughs>
อืมถ้าให้นึกถ้าให้นึกเลยก็นึกไม่ค่อยออก <laughs> แต่ว่าแต่ว่าผมผมรู้สึกว่าข้อดีก็คือข้อดีที่เรียนกับเซนเซก็คือ
อ๋อ
เราแบบสามารถเรียนอะไรก็ได้แบบอย่างเช่นถ้าอยากจะเรียนบุงโปก็บอกเซนเซได้ตลอดแบบถ้าอยากเรียน
ครับ
แบบโยมิโมโนะก็บอกเซนเซได้
เออใช่
ถ้าอยากถ้าถ้าถ้าหรือว่าถ้าอยากพูดอย่างเดียวก็บอกเซนเซได้เซนเซก็จัดให้หมด
<laughs> ใช่ จะให้ทั้งหมดเลยครับ
ใช่
แต่ว่า
แต่ข้อเสียข้อเสียยังนึกไม่ออกนะครับ
เออแต่ว่าเออใช่แต่ว่าตอนนั้นอ่ะทาซัง สมัยเอ่อ ตอนสมสมัยทาซังอ่ะเป็นนักเรียนมอ่า มัธยมปลายเนาะก็ เออน่าจะวิธีสอนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับตอนผมผมรู้สึกอย่างนี้นะครับตอนเนี้ยแก้ไขอ่านิดนึง แล้วก็เออดีขึ้นแล้ว แต่เออใช่ใช่จัดให้หมด <laughs> อาจจะอาจจะใช่นะ
ใช่ครับ
ก็ก็ดี
ดีดีมากเลยครับวันนั้นแบบช่วงช่วงที่เหนื่อยๆเรียนมาเยอะๆแล้วไม่อยากเรียนแล้วก็บอกคุณเซว่านั่งคุยกันเฉยๆสักชั่วโมงหนึ่ง
<laughs>
ก็พอแล้วสิ
ใช่ ใช่ใช่
ใช่
มันเป็นเรื่องสบายสบายเนาะ
ใช่
ก็เอ่อ ถ้าถ้าสมมุติว่ามันเป็น เอ่อไม่ไม่ได้ไม่อยากเรียนอ่าท่านท่านไม่อยากท่านใจเรียนเนาะก็ เอ่อจริงๆแล้วเอ่อถ้าสมอยากจะทำอะไรนะครับอยากอยากจะพูดเฉยๆหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ครับถ้าถ้าส่วนใหญ่ถ้า ถ้าแบบไม่มีไม่ค่อยมีอารมณ์เรียนก็น่าจะชวนเซคุยเฉยๆอยากฝึก skill พูดครับเพราะที่เอาจริงๆที่เหตุผลที่ทักเซนเซไปตั้งแต่แรกคือ อยากฝึก skill พูดเฉย
อ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่ แต่ว่าพูดถึงเอ่อผู้ ผู้ผู้การพูดก็ยากมากเนาะเพราะเพราะว่าบางกองคิดว่าเอ่อ เซนเซก็เหมือนกันนะครับก็อยากพูดเฉยๆก็พูดว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมครับ ก็ไม่มีความก็พูดยากนะครับ <laughs> อ่า
ๆอืมใช่ ใช่พูดยากครับ
อ่า แล้วอ่าในสุดท้ายนะครับตอนนี้เอ่อเดี๋ยวจะเข้าสอบ ระดับ เอ็น หนึ่งใช่ไหมครับก็
อ๋อใช่
<laughs> เปลี่ยนเป็นกันบ้าง
ก็สารภาพเลยก็คือไม่ได้อ่านเลยครับเพราะว่า <laughs> เรียนที่มหาลัยมันมันหนักมากก็เลยไม่ค่อยมีเวลาอ่าน
<laughs>
เอ็น หนึ่งเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยหวังเท่าไหร่ครับรอบนี้ก็ไปสอบเฉยๆลองดู
ใช่ลองดูเนาะลองดูเนาะมันเป็นมันนี่คืออ่าครั้งเดียวใช่ไหมครับมันเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับครั้งแรกของ เอ็น หนึ่ง
อย่างนั้นก็สู้ๆเนาะ <laughs> ไม่ได้เป็นกำลังใจให้นะครับ
ของครับ <laughs>
<laughs> แล้วอ่าในอนาคตนะครับก็อยากใช้ภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าครับมันเป็นทำงานอะไรสักอย่างนะครับ
ก็คิดว่าถ้า อืมถ้าได้งานที่เกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นก็น่าจะดีครับ
อืมแต่ว่ายังไม่
แต่ว่าก็ต้องเป็นงานที่เราชอบด้วย
ใช่ ต้องต้องหามันเป็นสิ่งที่ชอบเนาะก็ถ้าถ้าสมมติว่ามันเป็นทำงานชอบทำงานเกี่ยวกับอ่าประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ใช้ภาษาญี่ปุ่นก็มันเป็นเลือกได้เลยแต่ว่าถ้าอืมไม่ไม่ได้เกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นก็ได้เนาะ
ใช่ ก็ก็ได้ครับเพราะว่าไม่ไม่ fix เท่าไหร่ขอให้มีเงินเยอะๆพอครับ
<laughs>
<laughs> ทำได้ทุกงานเลย
ใช่ โอเคสุดท้ายนะอันนี้คือคำถามสุดท้ายก็คือเอ่อมันเป็นผู้ชมนะส่วนใหญ่เรียนภาษาญี่ปุ่นหรือว่าสนใจเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับก็มีคำแนะนำอะไรไหมครับ
อืมก็ อืมอยากแนะนำว่าถ้า แบบถ้าอยาก เอ่อพูดภาษาญี่ปุ่นได้หรือว่าแบบชินกับภาษาญี่ปุ่นก็ ต้องฟังพวกสื่อเยอะครับแบบพวก media เช่นดูอนิเมะหรือว่าฟังรายการญี่ปุ่นเยอะๆแต่ว่าก่อนก่อนหน้านั้นเราก็ต้องมีพื้นฐานมาก่อนอย่างเช่นเราก็ต้องแบบเออเรียน เอ็น สี่ มาแล้วเรียน เอ็น สาม มาแล้วแบบค่อนข้างโอเคแล้วพอพอเราไปพอเราไปฟังพวกสื่อต่างๆแล้วอะเราจะเห็นเอ่อเขาเรียกว่าแกมมาพวกนั้นอะแบบ มันจะโผล่ออกมาในอย่างเช่นอนิเมะหรือว่าสื่อต่างๆเองแล้วแบบเราจะรู้ว่ามันใช้ยังไง มันก็
อ๋อ
รู้สึกว่าวิธีนี้มันดีที่สุดแล้วครับ
อืม
สำหรับผมนะครับ
ครับครับอาจจะวิธีเรียนก็แต่มันเป็นมันแต่แต่ละก่อนใช่ไหมครับก็
ใช่
ใช่ใช่แต่ว่ามันเป็นคำ คำแนะนำที่ดีนะครับขอบคุณมากครับทาซัง
ครับ
แล้วก็ช่วงเนี้ยมันเป็นเอ่อทาซานอะช่วยเอ่อแปลภาษานะครับมันเป็นช่วงผมแนะนำสรุปอ่าหนังสือใช่ไหมครับ ก็เอ่อ
อ๋อใช่
ขอบคุณมากครับ <laughs> ยากไหมครับ
ไม่เป็นไร <laughs> ก็ยากครับยากเพราะว่าเป็นงานแปลครั้งแรกเหมือนกันไม่เคยแปลจริงจังขนาดนี้
ยากใช่ไหมครับ <laughs> ประสบการณ์ที่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ <laughs> ถือว่าฝึกครับฝึกไว้เพื่อได้ใช้
ใช่แต่ว่าเอ่อเซนเซเซนเซรู้สึกว่ามันเป็นวิธีแปลของภาษาอ่าทาซานนะมันเป็นเข้าใจง่ายแล้วก็เอ่อมันเป็นบางครั้งโอ้พูดยากแต่ว่ามันก็เข้าใจง่ายนะครับเซนเซก็เรียนเยอะๆนะครับจากอ่าแปลของทาซานนะครับขอบคุณมากครับ
ครับไม่ไม่เป็นไรครับ
โอเคนะครับก็เอ่อคลิปภาษาไทยแค่นี้ก่อนนะครับก็วันนี้ขอบคุณที่มารับชมเอ่อทุกท่านนะครับแล้วก็เอ่อทาซานขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ